ไฟสุดท้ายนี่ถือว่าโชว์ฟอโอ้ยแม
โอ้
่โอ้โห นี่ถือว่า โชว์ฟอโอ้ยแม่
ดู
โอ้
โอ้โหหล่นอีกนะ ดู
โอ้
โอ้โห หล่นนี่คือ ข้อมูลของฝั่งแดงนะฮะในขณะเดียวกันที่ฝั่งน้ำเงินนะ นี่คือเพชรเวียงจันทร์ ศิษย์อาจารย์โก้ครับหรือเจ้าเพชรเวียงจันทร์ดาบสามสารคามเนี่ยนะ เจ้าของสถิติการชกห้าสิบครั้งนะชนะสี่สิบแพ้สิบนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรในขณะเดียวกันที่ฝั่งน้ำเงินนี่ นี่ฝั่งแดงนี่ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะ นี่ห้าสิบครั้งครับทางด้านของฝั่งน้ำเงินนะ นี่จากสปปลาวกับประเทศเพื่อนบ้านนะโดยใช้กรรมการผู้ตัดสินบนทีใช้กรรมการอนันนาทองภูทร ให้คะแนนก็มีทางด้านของกรรมการเชนจำจิตนี่กรรมการชัยวันสมศรีกรรมการอุทัยสมศรีนะครับ
คู่แรกเริ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ท่านได้ชมของดีเต็มรายการนะครับ เพราะว่าทีมงานของเพชรยินดีอีสานครับซึ่งประกอบไปด้วยตอมราชภัฏเบนซ์บอระเบือและนำพิชิตมวยสยามครับ ได้เอาผลงานดีๆมาฝากแฟนมวยอีกแล้วครับท่านโดยภาพคมชัดครับระดับ เอช ดี ครับโดยทีมงานโกสปอร์ตทีวี
ครับวันนี้ก็ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณทางด้านของ ฝ่ายบริหารของโกสปอร์ตนะ ก็คือทางด้านของคุณพัฒน์ประกรณ์เสด็จจารุพงษาที่ส่งเสริมสนับสนุนมวยภูธร มวยต้นกล้าสู่มาตรฐานสากลนะ
โอ้โห
กลับยกทิ้งเลยนะ กลับเป็นยกที่หนึ่งนะ
เอาฝากหน่อยครับ ท่านใดที่คนทางบ้านไม่ได้ร่วมชมด้วยให้เข้าไปในช่อง YouTube ของ Go Sport นะครับตอนนี้ผมดูอยู่ภาพคมชัดเหลือเกินครับไม่มีกระตุกเลยครับท่านผู้ชมครับของดีมาแล้วครับ
กลับยกที่หนึ่งนะฮะกรรมการ อนันตนาทองภูทรนี่จากอำเภอวาปีมหาสารคามเลยฮะ นี่ขยับเขาโอ้โหรับยาวกว่านะกลับทางด้านของฝั่งแดงนี่ นู่นนะครับจากกาฬสินธุ์นะฮะจากเมืองน้ำดำนะน้ำเงินในจากประเทศเพื่อนบ้านสปปลาวนะฮะ
มีมีคำถามเลยคุณลุงดูเหมือนว่ายกหนึ่งทั้งคู่นี่พร้อมมากครับขึ้นมาแล้วถือว่าโรมรันพันตูกันได้แบบเต็มที่ครับ ต้องบอกว่าคู่สองนี่ต้องเอาให้ได้แบบนี้นะฮะ
ต้องเอาให้สนุกครับเอาให้สะใจครับท่านผู้ชมที่ตีตัวเข้ามานะฮะ โดยเฉพาะคู่มวยครับวันนี้แต่ละคู่นี่สุดยอดเร้าใจกันทั้งนั้นนะ โดยฝ่ายประสานงานของเพชรดีอีสานนะ นำโดยทางด้านของเบนซ์บรบือแล้วก็ต้อมราชภัฏนะ
โอ้คู่แรกเหมือนเหมือนเหมือนอยากจะไปวันลุมพินีครับ ต่อยแบบนี้เนี่ยมวยไทยสามยกเขาบอกว่าเดี๋ยวมีประเด็นในช่วงเราจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับในเรื่องของการชกแบบมวยสามยกทำไมคนดูเยอะเหลือเกินเพราะว่าเขาไม่อยากดูมวยเต้นคู่นี้ไม่เต้นครับคุณลุงครับ
นี่เข้ามาแบบว่าใส่กันเลยนะฮะ นี่ต้องชมเลยครับแบบนี้นะฮะ นี่ขยับเข้าไปนะกลับทางด้านของเพชรเวียงจันทร์นะ ดูต่อยยังไม่โดนครับ ทางด้านของโชคบัลลังก์นะ นี่จากเมืองน้ำดำกาฬสินธุ์นะของเสียเนนะฮะ โอ้โหหิงรับเบนนี่ครับของฝากจากกาฬสินธุ์มาแล้วครับ
โอ้โห แม่ตั้งใจหัวนะครับ
ครับจบยกที่หนึ่งครับไปคุณพลัดประกรณ์เสถียรจรุพงษานะฮะที่สนับสนุนครับมวยภูธรมวยต้นกล้าสู่มาตรฐานสากล บนเวทีครับคู่แรกครับแดงในโชคบัลลังก์ชอโชคเจริญฟาร์ม เก้าแปดกลับทางด้านของเพชรเวียงจันทร์ศิษย์อาจารย์โก้กับหรือเจ้าเพชรเวียงจันทร์ดาบรันสารคามนะแดงจากกาฬสินธุ์ครับน้ำเงินนี่สปปลาวนะ วันนี้มาไกลนะ
มาไกลแต่ว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายดาบรันสารคามครับที่จังหวัดมหาสารคาม
นี่
ไฟสุดท้ายนี่ถือว่าโชว์ฟอโอ้ยแม
โอ้
่โอ้โห
หล่นเลยครับ
แม่หมัดครับ
มา
หมัดขวายาวๆ จังหวะที่โดนนี่มันจังหวะถอยด้วยพอดีเอาหนึ่งสองสามมาแล้วครับต้องต้องผ่านวิกฤตตรงนี้ให้ได้นะครับคุณลุง
ต้องต้องประคองเลยฮะต้องประคองตัวเลยทางด้านของเพชรเวียงจันทร์เนี่ย ครับทางด้านของโชคบัลลังก์นี่จัดหนักเลยฮะ
ไปพลาดครับไปพลาดจังหวะถอยพอดี
โดนในหล่นเลยนะ กรรมการอนันตนาในสับไปถึงแปดนะลุกขึ้นมาสู้กันต่อ
เริ่มจะฟื้นนะครับ
โดนอีก
แต่แต่อย่าซ้ำนะฮะอย่าโดนอีกนะโดนแผลเดิมนี่มันยังมึนๆงงๆอยู่นะครับ
อ้าว โดนอีก โอ้ยังครับยังอยู่ได้ครับด้านของเพชรเวียงจันทร์นะฮะ ดูใน นี่
อ้าวถ้าถ้าทนได้ถ้าผ่านจุดวิกฤตนี้ไปได้ผมว่าสาม
โอ้
สี่ ห้าสนุกแน่นอนครับเกมจะเปลี่ยนไปอีกแบบนึงครับ
ดูว่ากับด้านของเพชรเวียงจันทร์นี่ พอขยับเข้าไปก็มี เข่าซ้ายแล้วก็ตั้งกำแพงบังเอาไว้เอ้าโดนแม่เขาไปต่อยต้องเอานับคืนเลยทางด้านของเพชรเวียงจันทร์นะเอ้าเตะเจาะ
อ่า จะคืนยกไหนก็ได้ขอให้ได้นับคืนครับแต่อย่าไปโดนนับอีก
ดูขวางหน้าเสียบเข่ายัดไส้ครับเสียบ นี่ขยับมานะฮะ
ค่ายใหญ่ค่ายดียี่ห้อดัง เขาเรียกว่าซ้อมดีครับ เทรนเนอร์เยอะตัวปั้มเยอะนะครับทางด้านเพชรเวียงจันทร์
เข้าไปต่อยนะฮะ ในขณะเดียวกันที่โชคบัลลังค์ชอโชคเจริญเก้าแปดนี่ก็ น้ำเลี้ยงดีครับถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ
สุดยอด เป็นค่ายใหญ่เหมือนกันครับน้ำเลี้ยงดีมากครับ
หลับจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะโอ้โหเข้ามาต่อยลำตัวอ้าวต่อยมีมีมีสะดุ้งนิดนึงนะ
แล้วแล้วรูปร่างก็ดีด้วยนะครับรูปร่างของโชคบัลลังก์นี่ดีมากครับสูงลอย
ต่อย ต่อยน้ำหนักนี้นี่ไม่เสียเปรียบใครนะครับแบบนี้นะ ดูโอ้โหหล่นอีกนะนับที่สองนะ
โอ้ ศอกครับลูกนี้ แม่บวกระยะประชิดนี่ไม่ได้ระวังเลยครับนับสองแล้วนะครับ อย่ามีนับสามครับต้องรอดครับ
ช่วง
ต้องประคองตัวแล้วครับคุณลุงครับ
ยกสองครับโดน ต้องผ่านวิกฤตตรงนี้ไปก่อนนะยกสองนี่โดนไปสองนับนะ
โอ้ยรอบนี้
จบเลยครับ
ไม่ได้จบด้วยศอกครับแต่ไปจบด้วยเข่า
โดน
โอ้โห
โดนเข่านี่จบเลยนะฮะ
ลูกนี้ถึงพอดีเลย แม่ น็อกเลยครับไม่ต้องไปดูแต้มนะครับน็อกยกที่สอง